ฉูดฉาดต้องมาแข่ง cosplay แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด น้ำท่วมเลยยังเข้าโรงพยาบาลอีกฉูดฉาดจะรอดไหมโยฉูดฉาดเองค่ะ ครั้งนี้ฉูดฉาดจะมาเล่าประสบการณ์และก็ความสำเร็จเล็กๆของฉูดฉาดใครที่ติดตามฉูดฉาดช่วงแรกๆก็จะรู้ว่าฉูดฉาดเคยไปแข่งที่ Jpark มาก่อนและไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย
มาแต่ตัวกับหัวใจ
ฉูดฉาดเลยบอกว่าปีหน้ามาแน่ แล้วก็มาจริงไง การแข่งครั้งที่แล้วทำให้รู้ว่าฉูดฉาดต้องเตรียม prop กับจอมา นอกจากจะเป็นหนึ่งปีกับการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งปีกับการทำคลิปด้วย เย้
อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับฉูดฉาดด้วยนะ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า การแข่งของ Jpark นี้ถือว่าโหดมากเลยนะ เพราะว่าตอนแรกต้องแคทวอล์กก่อนแล้วก็คัดเลือกเพื่อไป performance ต่อ <laughs> และการแข่งครั้งล่าสุดก็ได้ผ่านเข้ารอบมาเพื่อไปเข้า performance ต่อโคตรจะเหนื่อยเลย และเลขในครั้งนี้ไม่ได้เลข ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเลข ยี่สิบห้า นอกจากจะแข่งในเดือนเกิดแล้วยังเป็นเลขวันเกิดอีก ของขวัญก็โคตรน่าประทับใจ และบอกเลยว่าประสบการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นอกจากจะได้รางวัลชนะเลิศครั้งที่สองในชีวิต มันยังมีอะไรมากกว่านั้นนั่นก็คือฉูดฉาดป่วย ใช่ทุกคนฉูดฉาดป่วยและหลังจากนั้นหลายวันต่อมา ก็เข้าโรงพยาบาลเลยฉูดฉาดไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะทุกคนก็แค่เป็นหลอดลมอักเสบเฉยๆไอไม่หยุดไอจนน้ำตาไหลไม่ไหวว่ะถึงกับขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลไข้ก็ไม่มีโควิดก็ไม่ใช่ไอเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไอหนักขนาดนี้ก็เลยเข้าโรงพยาบาลแม่เลย สรุปเป็นหลอดลมอักเสบนี่เองตอนพากย์ใส่เสียงการแสดงล่าสุดก็คือพากย์ไม่ไหวมากและประเด็นคือเมื่อเดือนที่แล้วก็ป่วยเหมือนกันแต่ท่าทางน่าจะเป็นโควิดแหละ <coughs> และต้นคลิปก็บอกว่าน้ำท่วมใช่ทุกคนน้ำท่วมจริงมันเป็นอุบัติเหตุที่ฉูดฉาดไม่ได้อยู่ที่ห้องเพราะจู่ๆสายชำระมันก็พุ่งออกมาแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องหมดเลยดีนะที่คอมกับช่วงของ cosplay นี่ไม่เป็นอะไร <laughs> สบายใจ แต่ประเด็นคือไม่มีที่ทำ prop ไง พู่กันยังจะไม่มีเลยเลยใช้หลอดทาสีแทน prop การแสดงล่าสุดไม่ได้ใช้อะไรมากมีแต่การทำคลิปล้วนๆเลยตัดต่อวิดีโอล้วนๆคลิปสามนาทีแต่ทำนานมากทำหนึ่งสัปดาห์เสร็จตอนตีสองของวันแข่ง
ก็ไม่แปลกที่จะป่วย
ตัดต่อเองทำเองป่วยเองไปดูคลิปการแสดงของฉูดฉาดกันดีกว่า
ฉันเอง pepe ผู้ยิ่งใหญ่ และนี่คือแผนของฉันครั้งนี้ฉันจะบุกเข้ามาในสุสานต้องห้ามและเอากลับมาให้ทุกคนได้เห็นเองคอยดูไว้เถอะนะ ก็ประมาณนี้
ฉูดฉาดจะนำไปปรับปรุง บอกเลยว่าตอนที่รับรางวัลเสร็จฉูดฉาดน้ำตาซึมเลย ไว้เจอกันแข่งครั้งหน้านะคะ
จุ๊จังอ่ะ